ความเปลี่ยนแปลงที่หันชัดที่สุดในปีนี้เทียบกับทุกๆปีคืออะไรอย่างครับเปลี่ยน
คือว่ามันดีขึ้นมาเยอะหันหน่วยเยอะ
ครับ
ผู้ปีนี้เฮาทำมานี่เฮาตึ้งบ่ได้หันแต่อีกำเตื้อใบมันดีเนาะ
แต่ปีนี้นี่หน่วยก็เต็มใบก็ยังเขียวอยู่
งาม ใบก็งาม
ของแม่เสาดีส่วนนี้เป็นส่วนที่เราเข้ามาเป็นรอบที่3เนาะมาพอกันตั้งแต่ดอกตอนนี้มาหน่วยใหญ่งมละจะมาดูความเปลี่ยนแปลงว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนใส่ปุ๋ยหรือยังเนาะ
เจ้า
ส่วนนี้การบำรุงอย่างมาตั้งแต่ไหนมาแม่
ตั้งแต่ปลดล็อกใส่ปลดล็อกแกตอนที่เราไปประชุมที่ฮะนะ
ใบละเนาะ อ๋อที่สวนนะครับ
ที่สวนฮะนะเอามาเลยอะปลดล็อกเลย
ใส่ปลดล็อกก่อนเป็นลำดับแรก
เจ้า
จากขั้นก่อสุดหนึ่ง
สุดหนึ่ง
คือตามสเต็ปเลยปีนี้หนึ่งเลย
ตามเลย
บ่มีบิดผิว
ตามเลย ตึ้งบัจใจของไผ่สักอย่างน่ะ
เสร็จแล้วก็มาพ่นจีจี้และพ่นสารพอใบพร้อมเนาะ
แล้วว่า เจ้า เจ้า
ความเปลี่ยนแปลงที่หันชัดที่สุดในปีนี้เทียบกับทุกๆปีคืออะไรอย่างครับที่เราหันขวดสวนเขาเปลี่ยนไป
คือว่ามันดีขึ้นมาเยอะ หันหน่วยเยอะผู้ปีนี้เฮาทำมานี่เฮาตึ้งบ่ได้หันแต่อีกำเตื้อ
ครับ เปิงใจหรือยัง
เปิงใจที่สุด แต่ว่าอันมีปัญหาอย่างก็โทรหาไอ้สงกรานต์ไลน์หาไอ้สงกรานต์ยายยังก็เอ็นไลน์กันพ่อก็ว่าพอในไลน์ก็ไปหาไอ้นบ
เข้ามาดูฮื้อตลอด ของเราก็จะแตกต่างกับของสูตรอื่นเปิ้ลก็คือแบบเนี้ยคือเราไม่ได้ขายแล้วขายเลยนะแม่เนาะ
เจ้า
เรามาติดตามมาดูแลให้ต่อเนื่อง ลักษณะของต้นปีนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับต้นของลำไยคือ
เปลี่ยนแปลงคือว่าหันใบมันดีเนาะ
กุเตอร์ใบมันเป็นไงครับ
ใบมันออกสี เหลืองๆเปิดๆไงแล้วก็ใบบางบหนา
อ๋อ มันดู บะสดชื่นเนาะ
ใบสดชื่น
ทั้งที่บัได้เลี้ยงลูกเลยก็บะงามแต่ปีนี้นี่
บางงาม
หน่วยก็เต็ม
งาม
ใบก็ยังเขียวอยู่
ใบก็งาม
ปีนี้เป็นปีที่อุณหภูมิร้อนมากแม้แต่บ้านเฮาก็บ่เว้นเนาะ
แม่น แม่น
ช่วงร้อนแม่สวัสดีเนี่ยใดครับกับส่วน
ใส่น้ำ4 วันเตื้อ4 วันเตื้อ
ทุก4 วัน
ทุก4 วันวันละพอเดือนละผ่อนแก้ไฟ
แค่ว่าใส่ลุ่มบนก็ฮ้อนอยู่เนาะ
บุญ
และพ่นฟ้าทุกกี่วัน
7
โอ้7 วันนี้บ่หลุดจากนี้เลย
วันเลย
อันนี้กรณีของคนที่มีน้ำในช่วงฮ้อนนะครับ
จ้ะ
7 วันนี่ถือว่าสูงสุดละแต่คนบ่มีน้ำนี่ต้องทุก 3-4 วันเลยถ้ามาอั้นจะบ่หันหน่วยเลยเขาเทียบกับส่วนอื่นที่อากาศร้อนเหมือนเดียวกันไปได้พ้อง
แต่ของเขาของไอ้นบตีไหลฮะนะน้องถ้าฝนมาลงมานี่นะมันร่วงหมดละ
หายเนาะ
อินดูมันเหมือนกันแล้วพอจะตายใบมันต้อง
ห่อหมด
ห่อหมดอะเอ็นดูหลาน
ครับ
โอ้ เห็นเนี่ยว่าฝนลงมามันก็ดีขึ้นมา บัดเดี๋ยวนี้มันจะดีตี้ต๋ามหนตางหั้นเนาะ
ครับ
ตางในแต๊นะ มันลงหนักตี้สุด
ร่วง
ร่วง
ของเฮานี่คือแทบจะบ่ร่วงเลย
บ่ร่วง
ปีนี้ตั้งใจจะขายเหมาหรือว่าจะเก็บเอง
ใค่ได้เหมาอะเนาะ
ใค่หื้อพ่อก๊ามาเหมาเนาะ
ใค่ได้เหมา
ราคาดีปีนี้
เพราะว่าเฮา
ดูแลดีๆ
กับคนงานเฮาบ่ไหว
ครับ เหนื่อยก็ไปขาย
เหนื่อย
เนาะ ต้องไปฮับคนงานแล้วก็ต้องเอาไปขายแหม
แม่น
ถ้ามันเหมาได้มันก็เรื่องที่ดีเนาะ
แม่น
ปีหน้า สูตรเดิม
แม่นเดิม
<laughs> ไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่เปลี่ยนใจ
ครับผม
และอย่างหนึ่งว่าตั๋วนี้มันบ่อันตรายกับเฮาเนาะ
ครับ
เฮาพ่นน่ะ ลุงเปิ้นก็ก้อยพ่นไป อันนั้นอะ หมดนี่นะพ่น
กี่ถังไหม
ถังกึ่งบ่ได้นะ
200 ลิตรนี่นะ
เออ
โอ้ แสดงว่า
แต่ตี้เป๋นลำไยนี่นะ
ครับ ครับ ประหยัด
แต่มันเหลือเฮาก็ไปพ่นตี้มันบ่เป๋นหน่วย
และผมชอบแหมอย่างหนึ่งคือสวนนี้ของแม่เสาดีกับป้อรัฐเนี่ย คือต้นไหนตี้ดูแล้วมันบ่สมบูรณ์ ต้นไหนตี้มันดูว่าใบมันบ่พร้อม ข้ามเลย แค่นี้ก็ดูบ่ไหวละอี้เนาะ อันเนี้ยความคิดเนี่ยมันบ่ใช่เหมือนบางคนตี้เนี่ยแห้งลำไยเนี่ยกูจะพ่นสารก็พ่นหมดเลยเนี่ย บ่ถูกต้อง อันนี้คือ
ลุงว่า แม่ยายเฮาจะไปพ่นมันบ่ มันเป๋นยอด เออ บ่ต้องไปคุยมัน ปล่อยมันเป๋นปี๋หน้าแหม
รอหื้อเปิ้นพร้อมก่อน
เจ้า
ก่อนหื้อเปิ้นมีลูก ถูกต้องเลยครับ เว้นไว้ บางทีเฮาพ่นสารไป เฮาอาจจะไปเสียเวลา ไปเสียจังหวะตรงนั้น แล้วมันจะทำหื้อเฮาเสียความรู้สึก ถูกต้องครับ ไอ้ต้นไหนตี้มันบ่พร้อม เฮาก็เว้นไปก่อน ความสมบูรณ์มันบ่ถึงนะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ครับ ขอบคุณนักนะครับ
เจ้า
สวัสดีครับ